สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมสินค้าเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยและต่างประเทศนะครับวันนี้ก็มีสินค้านะครับมีเสื้อน่ารักน่ารักมานำเสนออีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นเสื้อฟุตบอลต่างประเทศนะครับนั่นก็คือเสื้อ ทีมฟุตบอล เพิร์ธกลอรี่นะครับของ A-League ออสเตรเลียนะครับเสื้อตัวนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับเสื้อตัวนี้ผมเพิ่งสั่งมาเมื่อเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ เป็นเสื้อ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเสื้อ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบ นะครับ อ่ะของทีมเพิร์ธกลอรี่นะครับเพิร์ธกลอรี่ได้แชมป์ A-League เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับพอได้แชมป์ เอ เอฟ ซี สองพันสิบเก้า ก็เลยได้ไปเตะถ้วย เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบ ปีเดียวกับที่สิงห์เชียงรายได้ไปเตะนะครับโดยการไปเตะที่ เมืองโดฮาประเทศกาตาร์เป็นสนามกลางนะครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะครับแต่ว่าเพิร์ธกลอรี่อยู่ในสายแข่งนะครับอยู่ในสายเดียวกับแชมป์อุนซานฮุนไดกวางโจวเอเวอร์แกรนด์แล้วก็รู้สึกจะเอ๊ะไม่ใช่เอ่อเซี่ยงไฮ้เฉินหัวมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีทีมอะไรทีมวะ เออนั่นแหละอยู่ในสายแข่งนะครับก็เลยได้แค่แต้มเดียวนะครับแล้วก็ยิงได้ห้าประตูนะครับ เสื้อนี้จะเป็นเสื้อเหย้านะครับไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับแต่ว่าขนาดอกประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะครับเทียบกับเมืองไทยก็ประมาณไซส์เดียวกับคนไทยครับประมาณ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สามารถใส่ได้นะครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อใหม่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เป็นเสื้อที่ผมยังไม่เคยใส่นะครับแต่ว่าเคยลองครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ถ่ายรีวิวนะครับลองใส่เพื่อถ่ายรีวิวแค่นั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ออกไปไหนนะครับเป็นเสื้อที่ใหม่เอี่ยม ยังไม่ได้ซักด้วยซ้ำเลยนะครับมาจากออสเตรเลียนะครับสั่งโดยตรงมาจากเพจสโมสรนะครับสั่งออนไลน์โดยตรงจากเพจจากเว็บไซต์ของสโมสรเพิร์ธกลอรี่นะครับก็ส่งมาถึงบ้านนะครับราคาเต็มของตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับหนึ่งร้อยสิบออสเตรเลียนดอลลาร์ประมาณเงินไทยประมาณเกือบเกือบ สามพัน บาทนะครับแต่พอดีซื้อมาในช่วงโปรโมชั่นแต่ว่าแม้ว่าซื้อในช่วงโปรโมชั่นที่ลดราคาก็ตามแต่การส่งของตัวนี้มาจากจากออสเตรเลียมาถึงประเทศไทยค่าส่งเกือบพันนะครับรวมแล้วเบ็ดเสร็จนะครับผมขอส่งต่อในราคาทุนนะครับในราคาทุนขอไม่ขาดทุนนะครับเพราะว่ารับมาในในราคา เฉียดเฉียด สองพัน บาทคือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ประมาณนี้พูดตรงๆเลยนะผมพูดตรงๆผมขอส่งต่อให้กับเพื่อนนักสะสมที่รักเสื้อฟุตบอลนะครับรักเสื้อฟุตบอลต่างประเทศนะครับ คอแห้งเลยฮะในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่าส่งด่วนให้กับท่านนะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่าส่งด่วนให้กับท่านถ้าท่านสะดวกมารับเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ชัยรางน้ำนวนครนะครับผมจะลดให้หนึ่งร้อยบาทเหลือแค่ สองพัน บาทราคาทุนเพียวๆเลยนะครับยี่สิบบาทขอเป็นค่าขนมค่าน้ำแล้วกันนะครับคอแหบคอแห้งนะครับเสื้อตัวนี้เด่นยังไงนะครับผ้ามาครอนอย่างดีนะครับของอิตาลีนะครับผ้ามาครอนอย่างดีของอิตาลีนะครับมีโลโก้เพิร์ธกลอรี่ชัดเจนงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับเพราะยังไม่ได้ใส่นะครับแค่ใส่ถ่ายรีวิวครั้งเดียวตอนช่วงเดือนที่แล้วแค่นั้นเองนะครับเพราะจริงๆตัวนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยนะครับ ตั้งใจจะเก็บสะสมเพราะว่าติดตามผลงานของเพิร์ธกลอรี่มาสักพักแล้ว แล้วก็เป็นทีมเดียวที่มีชื่อเมืองอยู่กลางหน้าอกนะครับ และส่วนตัวเคยไปเมืองเพิร์ธมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ค่อนข้างเป็นเป็นเมืองที่ค่อนข้างประทับใจนะครับ ก็เลยซื้อเก็บสะสมเอาไว้นะครับ แต่ว่าวันนี้จำใจต้องปล่อยนะครับ ถ้าท่านสนหนึ่งสนใจนะครับ สามารถติดต่อ inbox หลังไมค์ไลน์เฟซได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถโอนผ่านบัญชีได้แล้วจะส่งไปให้ภายใน สอง วันนะครับ อย่างที่ภาพนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากเป็นเสื้อมาครอนมีโลโก้ชัดเจนแล้วมี Arm เอ เอฟ ซี Champions League ติดมาด้วยนะครับ Arm เอ เอฟ ซี Champions League ติดมาให้ด้วยนะครับ Arm ก็ สามร้อย สี่ร้อย แล้วประมาณนี้นะครับ เสื้อตัวนี้ทั้งตัวผมให้ในราคาทุนเลยคือ สองพันหนึ่งร้อย บาท นัดรับ สองพัน บาทนะครับ เสื้อเพิร์ธกลอรี่อาจจะเป็นเสื้อทีมบอล A-League หรือออสเตรเลียนลีกตัวเดียวในประเทศไทยก็เป็นได้นะครับ เพราะผมยังไม่เคยเห็นใครใส่เสื้อบอล A-League มาเดินในประเทศไทยเลยนะครับ เสื้อถามว่าทีม A-League มีทีมอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้แชมป์จ่าฝูงจะเป็นเมลเบิร์นเมลเบิร์น เอฟ ซี ถ้าจำไม่ผิดนะครับเมลเบิร์น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ทีมที่เป็นทีมดัง ๆ นะครับเวสเทิร์นซิดนีย์เวสเทิร์นวอนเดอเรอร์เมลเบิร์นวิกตอรี่ปีที่แล้วที่มาเตะ เอ เอฟ ซี นะครับ หรือว่าเพิร์ธกลอรี่นะฮะ แล้วก็มี อะไรอีกอะแม็กอาเธอร์ เอฟ ซี อะไรพวกนี้มีหลาย ๆ ทีมครับ ถือว่าเป็นทีมที่ดังนะครับ ออสเตรเลียเนี่ยมีฟุตบอลที่มีคุณภาพ ลีกเขาดีกว่าไทยลีกในความรู้สึกผมนะ แม้ว่าจะได้โควต้าเอเชียน้อยกว่า เป็นเพราะปัจจัยบางอย่างข้างนอก อย่างเช่นเรื่องทีมที่น้อยกว่า หรือเรื่องระบบการขึ้นชั้นตกชั้นอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ แล้วถ้าเกิดพูดถึงคุณภาพของลีก A ลีกดีกว่าไทยลีกแน่นอนนะครับ ลองไปหาไฮไลท์ดูได้นะครับ ฟุตบอลของ A ลีกเนี่ยมีแต่ฝรั่งเล่นนะครับ เหมือนกับดูเกือบๆจะเป็นบอลยุโรปแล้วนะครับคุณภาพของการเล่นของเขาการทำเกมการต่อบอลการอะไรพวกนี้ บันเทิงบันเทิงกว่าโซนอาเซียนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทีมไทยไปเจอกับทีมจากออสเตรเลียโดยมากไม่ค่อยชนะครับ โดยมากจะแพ้ มีบ้างบางครั้งที่ทีมจากไทยสามารถเอาชนะได้ก็นานๆทีนะครับ ก็จะเป็นเสื้อเพิร์ธกลอรี่นะครับ เป็นเสื้อประวัติศาสตร์ที่เพิร์ธกลอรี่ได้ไปเตะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกรอบแบ่งกลุ่มเช่นเดียวกับสิงห์เชียงรายนะครับ ปีเดียวกันมีสถิติบางอย่างของทีมเพิร์ธและทีมเชียงรายที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันทำให้ผมตัดสินใจซื้อเสื้อเพิร์ธกลอรี่ที่ไปเตะ เอ เอฟ ซี มาเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อันนี้คือเสื้อเหย้า เสื้อเหย้าสีม่วงนะครับ เสื้อเยือนรู้สึกจะสีขาวถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ อกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบหก สามารถใส่ได้ ถ้าท่านประมาณตัวไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สาม ผมไม่แนะนำคือเป็นผู้ชายตัวประมาณเล็กกว่าผมนิดนึงนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ผมลองใส่แล้วมันคับนะฮะ <coughs> ก็ผมมองว่า สอง เอ็กซ์ แอล ของเขาก็ถือว่าค่อนข้างเล็กนะครับ ค่อนข้างเล็ก ถ้าเกิดเมืองไทยก็คงเป็นประมาณ เอ็กซ์ แอล หรือ L ก็พอน่าจะพอใส่ได้อยู่ก้อมแกล้มนะครับ ก็ สำหรับท่านที่สนใจเสื้อบอล เอ ลีกนะครับลองเก็บสะสมเอาไว้ดูก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะครับผมเสียดายจริงๆเลย เรียกว่าผมขอส่งต่อในราคาทุนแล้วกันนะครับถ้าท่านสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางนะครับถ้าท่านไม่สนใจผมก็จะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเป็นของสะสมของผมต่อไปเพราะว่าใจจริงตัวนี้ก็ไม่ได้อยากปล่อยเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าปล่อยไม่ได้แทบจะไม่ได้อะไรแทบจะไม่ได้อะไรเลยนอกจากเงินกระแสหมุนเวียนมาใช้ช่วงเวลาอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับแต่ในในความรู้สึกทางใจของผมผมว่า เสียดายบอกได้คำเดียวว่าเสียดายนะครับประมาณนี้ สำหรับเสื้อเพิร์ธ กลอรี่ สโมสรใน เอ ลีกนะครับเป็นเสื้อ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสุดสวยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับราคาเบาๆ สองพันหนึ่งร้อย บาทโอเคนะครับ ปลายจะร่วงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่สนใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ถ้าไหนสนใจก็อย่างที่บอกนะครับติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ ก็จะมารีวิวต่อไปนะครับสำหรับชิ้นที่